อ้อนขอให้ FC กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โดยช่างอ้อนจะตัดเป็น เบอร์2แล้วก็สวมฟัน แล้วก็ไถเลย ซึ่งไม่ใช่หัว เราช่างอ้อนเราเก่งอยู่แล้ว พอมองเห็นภาพเรารู้เลย ว่าจะต้องใช้เบอร์2ให้ดูชัดๆ ใช้เบอร์2เนี่ยครับเนี่ยสวมฟันแล้วก็ไถ เป็นวิธีตัดง่ายๆ คนที่มาตัดนี่มั่นใจช่างอ้อนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
100% เลยครับ
ว้าว 100% ขอบคุณมากนะครับ โดยเฉพาะสุนารีราชสีมาเขาติดตามอยู่ ครับนี่เป็นวิธีตัดแบบง่ายๆของช่างอ้อน คือเห็นในภาพแล้วไม่ต้องไป อะไรมากมาย ภาพด้าน ในโทรศัพท์เขาเรียกว่าทรง American Love ชื่อทรง แต่เป็นกฎของช่างอ้อนว่า American Love มันก็มาจากหวีรองหนาหวีรองบาง หรือไม่ก็เปิดข้างหลังลากไซเปิดข้างหลังรองทรง mullet two way two way one way อะไรนั่นแหละครับ ทรงใกล้ๆกัน มันอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน ครับ นี่ครับแล้วผมจะให้ดูข้างหลังข้างหลังนี่จะเอาเป็นรองทรงหรือจะเอาไว้เหมือนเดิมรองทรงเนาะ ครับดูข้างหลังนะครับผมจะตัดให้ดูนี่จะไม่เอาขึ้นสูง ถ้าเหนือริมใบหูนี่สูงถ้ากึ่งกลางใบหูนี่กลางถ้าติ่งหูนี่ต่ำเราใช้เบอร์2เป็นตัวตัดก้มลงนิดนึงครับ นี่ครับ อันนี้เป็นวิธีตัดง่ายๆโดยใช้เทคโนโลยี ซึ่งช่างคนไม่เป็นก็ทำได้แต่ก็ต้องค่อยๆทำศิลปะคือการทำการปฏิบัติและการสังเกตวิเคราะห์ มันก็จะทำให้เป็นทรงที่เขาต้องการได้ครับ นี่ครับทำอย่างนี้ ด้านหลังก็ใช้เบอร์2นี่แหละเป็นตัวตัดแล้วก็บังคับปัตเตอร์เลียนให้อยู่ในฉาก45องศา เลื่อนมือขึ้นลงอย่างนี้ ขึ้นลงอย่างนี้ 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 นี่ครับที่ช่างอ้อนใช้เครื่อง ปัตเตอร์เลียนที่มีสายเนี่ยเพราะมันแรง หนึ่งมันตัดง่ายสองมันแรงผมหน้าหนาว เขาจะนอนเอาผ้าคลุมหัวบ้างอะไรบ้างมันก็จะขดๆงอยิกๆเราก็เอาตัวแรงๆดันเข้าไปมันก็จะตัดง่ายขึ้น ถ้าเอาปัตเตอร์เลียนไร้สายก็ตัดได้แต่แรงมันน้อยหน่อย ครับ นี่ครับ มาดูข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน ปึ๊บ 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 โดยเฉพาะคุณวันชัยประมูลศรีอ่ะ เขาเป็นคนติดตามไอดอลเป็นทำงานร่วมกับช่างอ้อน ถ้าไปกดดูชื่องูดินวันชัยประมูลศรีหรือว่างูดินเรคคอร์ดเนี่ยอยู่ในนักร้องดังนะ งูดินเรคคอร์ดเนี่ยเขาแต่งเพลงขาย ช่างอ้อนก็เคยลองแต่งกับเขาดูว่า คิดอะไรได้เนาะตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม เนี่ยผมเคยแต่งไปกับเขา ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมเนาะ เพราะมันคันเนาะใช่ไหม อันนี้เป็นเรื่องของเพลงนะไม่เกี่ยวกับตัดช่างก็หยอกล้อไปอย่างนั้น มีอะไรก็ว่าช่างอ้อนไป ออ้อนกันงาช่างหล่อใน YouTube อ่ะเคยกดดูไหม
ไม่เคย
เคยเข้าไปดูไหม หรือจะเอาใน TikTok ก็มีงูดินเรคคอร์ด วันชัยประมูลศรีอ่ะ นี่ครับเราใช้เบอร์2เนี่ยเป็น guideline รอบหัวเลยครับเนี่ยปื๊ดแล้วต่อไปเราก็ใช้เบอร์1ดูนะครับ เนี่ยเบอร์1แล้วเราก็ใช้เบอร์1เนี่ยมาสวมถอดฟันเบอร์2ออก สวมฟันเบอร์1แล้วก็ตัด ให้ดูปึ๊บ มันจะทำให้ผมนวลดำกลมกลืน อยู่บ้านตะแบกตลอดเลยนะครับ
จะมาเรียนโรงเรียนบ้านดง
แต่มาเรียนโรงเรียนบ้านโรงเรียนเกี่ยวกับ
ก็เรียนจบหลายปีแล้ว
อ๋อแต่ตอนนี้เป็นเทคนิคแล้วจบแล้ว
อยู่บ้านอยู
อยู่บ้าน
่ แม่ป่วย
อ๋อ
กลับมาจากทำงานได้ 3 เดือนแล้ว
กลับมา อ๋อ แต่ก่อนไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ แต่แม่เนาะก็ไม่มีคนดูก็ต้องกลับ
ครับ คนที่นำมาเนี่ยเหรอแม่
ไม่ใช่แม่ป่วยแม่เป็นอัมพาตครึ่ง
อ๋อครับ
อันนี้พี่สาวรู้จักกัน
ครับ ดูฝั่งซ้าย เช่นเดียวกัน สวมเบอร์1ปรับฟันขึ้นสูงประมาณกลาง คนที่ดูเขาต้องทำตามให้ละเอียดเราต้องอธิบายว่านี่คือสิ่งที่เราทำให้เขาดูเป็นตัวอย่าง ว่าทำได้ นี่ครับเขาเรียกทรง American Love หรือว่า Two Way หรือว่า One Way อะไรนี่ตัดข้างเดียวเรียก One Way ถ้าตัดสองข้างเรียก Two Way ถ้าเอาด้านบนไว้เป็นอเมริกันจะว่ารองทรงก็ไม่ใช่ หรือจะเรียกเป็นวินเทจก็ได้ เพราะ True Vintage อย่างนี้ก็ได้ True Block ก็ได้ Mullet ก็เรียกว่าเอาข้างหลังไว้ยาว ภาษาฝรั่งมันพูดได้หลายอย่างแต่ภาษาไทยชอบเลียนแบบเนาะ คลิปคลิปว่ะฝรั่งมันพูดคลิปคลิปนี่หมายความว่ารู้ไหม เขาให้เอาออกนิดเดียวใช่ไหม
ใช่
คลิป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 ว่ะ ฝรั่งที่บ้านตะแบกก็มีเยอะนะ
หมู่บ้านนานาชาติเนี่ย
เนอะ ใช่ไหม
มีแต่คนได้ผัวฝรั่ง
อ๋อ เวลามันตัดผมมันบอก cut hair เราก็ไม่รู้ภาษามัน cut hair ตัดผม เราก็บอกเอาออกขนาดไหนคลิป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 มันจะพูดแบบนี้ฝรั่งเนาะ เราก็ไม่รู้ไอ้คลิปคลิปมันคืออะไรคือเอาออกนิดเดียวฮะ
คลิปอ๋อให้ถ่ายคลิปหรือเปล่า
คลิปคลิปมันบอกให้ตัดแบบคลิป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 แบบนี้ scissor นั่นแหละฮะ แต่มันก็บอกเราเป็นภาษาไทยคนฟัง scissor มันคืออะไรมันคือเล็มปลายออก แต่มันก็พูดว่าคลิปคลิปมันเป็นภาษาไทยมันพูดไม่ชัดนะ ก็ว่าไปเนาะ นี่นะครับตอนนี้เราจะดู ชั้นแน่นซ้ายชั้นแน่นขวาทีนี้เราก็ปลดเบอร์2ออก เอาหวีโต้ ตัดให้เหมือนในภาพเลย ให้ดูชัดๆเลยครับ ด้านหน้าไม่ต้องออกมากเพราะว่าด้านหน้าเขาพอดีกับภาพแล้วใช่ไหม เราก็กะได้ มีอะไรก็ฝากคุยกันได้คุยกับ พวก guideline พวกไลน์ทั้งหลายนะบอกไปเลยเบอร์โทรอะไรอย่างนี้ให้ใครติดต่อบอกไป มีสินค้าอะไรที่จะขาย
<laughs>
ส่งทางไลน์ทางเน็ตอะไรนี่บอกได้นะ เพราะมันออกไปใน YouTube อ่ะฮะ สมมติเรามีเบอร์โทรให้ติดต่อก็บอกเขาไป คุยได้ ฝากความคิดถึงเพื่อนใน FC ว่ะ ในเพื่อนใน YouTube บอกว่าผมเป็นคนโสดไม่มีแฟนใช่ไหม ใช่ไหมกล้าบอกไหม ติดต่อได้ทางเบอร์อะไรนะ 0887260729 ใช่ไหม <laughs> ช่างอ้อนเป็นคนตลกนะ ทีนี้ให้ดูตรง ปึ๊บสองข้างให้เท่ากันปึ๊บ จากตรงนี้ มันยังหนาอยู่ หล่อสบายหัว อายุประมาณกี่ปี
31
31ผมมีลูกชายอยู่คนหนึ่งตัว2 30สู้ไหมจีบไหม ลูกชายนะ หล่อนะ มีตังค์ด้วย อยู่ตรงบ้านเขาอยู่ตรงสี่แยกโนนสูงไฟแดง ตึกแถว8 ห้องฮะ เขามาตัดผมแต่งตัว ติดต่อได้
ข้างๆอยากเอาขาวเลยได้ไหม
ได้สั่งได้ทำได้
เอาขาวเลย
ครับ แต่ในภาพมันขนาดนี้แหละนะแต่ว่าเอาขาวได้
ขาวเลยดิ
ในภาพมันไม่ขาวนะ ลองกดดู
น่ะ
ไม่ขาว
แต่หนูบอกว่าเอาสั้นกว่านี้ไง
เอาสั้นกว่านี้ได้ ตอนนี้ใช้ตัวไร้สาย ปรับใช้ตัวไร้สายนะครับปรับลง3 กิกเขาต้องการให้สั้นแล้วก็ปรับงี้ กิกเอาสักสำนี้ เดี๋ยวเราก็มาแต่งไกด์ไลน์ตอนนี้ให้ดูนะฮะจะเหมือน เพราะคนเป็นงานมันสั่งได้
อาทิตย์เดียวมันก็ยาวแล้ว ผมยาวเร็ว
อันนี้มันเป็นงานเก็บนะ เราค่อยๆทำอย่างนี้ ให้ชาวเน็ตดูว่าไอ้ตัวนี้ปรับได้นะปรับ1 กิก2 กิก3 กิก ก็มันจะเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกอันนี้เรียกเทคนิค งานเก็บตอนหลังเขาเอาสั้นเราก็ให้สั้นแบบนี้ อย่างนี้ ทีนี้เรามาดูด้านหลังอีกนิดนึง คือให้เป็นนวลๆเนี่ยเราก็ เราใช้สองปัตเตอร์เลียน2ตัวสวมฟัน2เบอร์ แล้วก็ปรับตัว ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ของต้าบาร์เบอร์เนี่ยครับ เขาส่งมาให้จากชลบุรี เพราะช่างอ้อนเป็นสมาคมช่างตัดผม เขาบอกว่าเอาของผมไป โฆษณาให้หน่อย ก็บอกว่าชื่อยี่ห้อเคมายต้าบาร์เบอร์อยู่ชลบุรี มีนาบาร์เบอร์อย่างนี้ก็อยู่ชลบุรี ครับช่วยซื้อสั่งซื้อสินค้าได้ หรือว่าใบมีดโกนยินเลตอย่างนี้ลอนดอนบริด กล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกาอย่างนี้ก็ซื้อได้ครับ ปีนี้ยังไม่เห็นส่งมาให้กันงาช่างหล่อเลยช่างอ้อนเลยทุกเขาส่งมาให้ทุกปี แล้วก็ผ้าคลุมของดีบีนี่ เขาส่งมาให้ ก็ได้ใช้เพราะ YouTube นี่แหละ เครื่องมือเครื่องใช้ดีๆ ใครมีก็บริจาคให้ช่างอ้อน พวกช่างตัดผมทั้งหลายดูร้านตัดผมโกโลโสเนาะ ชื่อทุลักทุเลบาร์เบอร์พื้นก็ไม่มีปูนเนาะ <laughs> แต่คนเขาก็ชอบเข้ามาตัด เยอะแยะเลย เดี๋ยวนี้โคราชเดี๋ยวนี้บ้านดงมีเซเว่นแล้วเด้เนาะ เคยไปเที่ยวยัง
ไปแล้ว
ดีไหมของแพงไหม
ไปจะไปสมัครไรเดอร์
โอ้จะไปสมัครเป็นไรเดอร์เป็นวิ่ง ส่งของ
ใช่
สมัครยัง
ตอนนี้เขารอให้พนักงานทดสอบก่อน ก็เลยบอกว่าแล้วคุณ โพสต์ลงเพจทำไมว่ารับ พนักงานเราก็มาเสียเวลา
ครับผม ถ้ามันได้ก็ได้ส่งของอ่ะเนาะ เนี่ยเสียงลูก
แต่ยังไม่เอาคนนอกจะเอาแต่คนข้างในแล้วคุณโพสต์ลงเพจทำไม
นั่น เสียงลูกชายฉันมาแล้ว ยังรอเลยคนนี้ อยู่สี่แยกโนนสูงอ่ะห้องแถว8 ห้องอ่ะมันมาตัดผมอยู่กับเราเนี่ยมันแฝงตัวเป็นคล้ายๆเป็นคนจนอ่ะ แต่เป็นคนมีกระตังนะ สี่แยกไฟแดงโนนสูงอ่ะอยู่ตรงเลยปั๊มจีพีอ่ะ เป็นช่างตัดผมมาขอเป็นลูกศิษย์ เราก็เลยรับเลี้ยงรับให้มันตัดผมก็ตัดพอใช้ได้เก่ง มันก็อยากไปวิ่งแก๊ปเหมือนกันนะไอ้นี่ฮะ แต่มันวิ่งอยู่โนนสูง
มันไม่ต้องมีใครมาเร่งนู่นนี่นั่นก็เราก็วิ่งตามเวลา
ครับ เขาเรียกอะไรนะภาษาที่เขาเรียกอะที่ว่าวิ่งส่งของ
ไรเดอร์
ไรเดอร์ คือไปไหนล่ะ
หลานไม่อยู่แล้ว
หลานไม่อยู่แล้ว
งอแง
อยู่กับบ้านดงนี่มีหลาน
แต่พี่เขาอยู่บ้านตรงนี้เลย
อ๋อเข้าไปบ้านเขาเหรอเนาะ
หลานขับรถเล่นมันไม่อยู่
อ๋อครับผม เดี๋ยวก็วนกลับมา
ร้องเลย
ลอง
ไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวดูก่อนให้ดูชัดๆรอบหัวเลยคือ มันเสร็จแล้วแหละแต่ว่าอยู่แต่ว่าเราจะ ไปติดโทรศัพท์ตอนนี้ ครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับช่างอ้อนจะให้ดูชัดๆเลยครับ นี่หน้าตาคนนี้หล่อมากเลยผมชอบเลยนะหน้าตาแบบนี้เป็นดาราหนังได้นะ เนาะ ฝากอะไรคิดถึงชาวเพื่อนชาวเน็ตได้เลยนะครับให้ดูรอบๆเลยนี่แหละครับตัดผมทรงหล่อสบายหัว ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ